บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น บทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึง 3 ก และ ข้อที่ 5 ถึง 16 หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ ก็ถึงวันฉลองวันหนึ่งของชาวยิว พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ที่กรุงเยรูซาเล็มใกล้กับประตูแกะ มีสระ ชื่อเป็นภาษาฮีบรูว่าเบเธสดา มีระเบียงล้อมรอบอยู่5ด้าน ตามระเบียงเหล่านี้ มีผู้เจ็บป่วยนอนอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น คนตาบอด คนง่อย และคนเป็นอัมพาต ที่นั่น มีชายคนหนึ่ง ป่วยมา38 ปีแล้ว พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นเขานอนอยู่ และทรงทราบว่า เขาป่วยมานาน จึงตรัสกับเขาว่าท่านอยากจะหายป่วยไหม ผู้ป่วยนั้นตอบว่าท่านขอรับไม่มีใครช่วยจุ่มข้าพเจ้าลงในสระเมื่อน้ำกระเพื่อม พอข้าพเจ้ามาถึง คนอื่นก็ลงไปก่อนแล้ว พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ที่นอน และเดินไปเถิด ชายผู้นั้นก็หายเป็นปกติทันที เขายกแคร่ที่นอนและเริ่มเดินไป วันนั้นเป็นวันสะบาโต ชาวยิวจึงพูดกับชายที่หายป่วยนั้นว่า วันนี้เป็นวันสะบาโต ท่านแบกแคร่ที่นอนไม่ได้ เขาจึงตอบว่าคนที่รักษาข้าพเจ้าให้หายป่วยบอกข้าพเจ้าว่าจงยกแคร่ที่นอนและเดินไปเถิด เขาเหล่านั้นถามว่า คนนั้นเป็นใคร คนที่บอกท่านให้ยกแคร่ที่นอนและเดินไป แต่ชายที่หายป่วย ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในหมู่ประชาชนที่อยู่ที่นั่นแล้ว ต่อมาพระเยซูเจ้าทรงพบชายผู้นั้นอีกในพระวิหาร จึงตรัสกับเขาว่า ท่านหายเป็นปกติแล้ว อย่าทำบาปอีก มิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านี้จะเกิดขึ้นแก่ท่าน ชายผู้นั้นจากไปแล้วบอกชาวยิวว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้รักษาเขาให้หายป่วย ด้วยเหตุนี้ชาวยิวจึงเริ่มเบียดเบียนพระเยซูเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำการนี้ ในวันสะบาโต